สุดในประเทศ เจ้าของเดิมไม่อยากขายแต่จำเป็นต้องใช้เงินก็เลยต้องตัดใจขายครับ นิวเชฟสุดในประเทศฟรีดาวค่างวดเดือนละ หกพัน บาทตลอดสัญญานะเจ้าของเดิมแทบร้องไห้ครับนะขายรถคันนี้ ร้องไห้ นะแต่จำเป็นจะต้องขายเพราะว่าจำเป็นต้องใช้เงินดูเลยครับ ห้องเครื่อง เจ เอส ของแต่งเสด็จดาครับ นะขอบคุณนะต้องกราบขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี จากชัยภูมิที่ขายให้นะคุณพี่แล้วก็ <laughs> โอ้แทบแกก็ร้องห่มร้องไห้เลยแกรักรถมากอะเนาะนะพอคนที่ฮักรถ นะเราก็ต้องมาขายรถนะครับพี่น้องนะเพราะว่า คนเฮามันบ่คือกันครับนะประสบภัยประสบอ่าเรื่องการเงินนะเขาจำเป็นจะต้องใส่เงินของที่เขาหักเขาก็ต้องขายออกไปครับเพื่อที่จะประทังชีวิตของเขาหรือว่าเพื่อที่จะเอาเงินนั้นมา ปิดยอดหรือว่าเอาเงินมาใส่ในทางที่จำเป็นกว่านะเพราะว่าคนเฮามันจำเป็นบ่คือกันครับพี่น้องอันนี้เจ้าของเดิมเล่าห้องไห้เลยพอไอ้เสมส่งทีมงานไปเบิ้งฮอดชัยภูมิกะจะไปต่อราคาพอไปถึงปุ๊บเจ้าของรถร้องไห้ <laughs> ร้องไห้มาก่อนเลย สุดท้าย เห็นหน้าปั๊บต่อราคาไม่ลงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ <laughs> ย้อนว่าความสงสารครับเท่าไหร่ก็ต้องซื้อลูกค้าร้องมาก็ต้องซื้อเพราะว่า ปกติว่าจะไปต่อต่อจากห้าพันหรือหมื่นหนึ่งจะไปต่อราคาสุดท้ายเจอหน้าต่อไม่ลงครับต้องซื้อครับ เห็นไหมมึงต่อว่าไปฮอดอ่ะ
บอบอ ประกาศต่อเลย
<laughs> พอไปฮอดปุ๊บอ่าไอ้เสมมาถึงแล้วเนี่ยห้องไห้ล้อเลยโอ้ยตายกูคือพ่อแบบนี้แล้วเด้อเนาะ <laughs> บอเรียนนะประเด็น แกแค่น้ำตาซึมๆอะไรไอ้เสียมเสริมไปเยอะเฉย
อ่า
<laughs> เผื่อเจ้าของรถเขามาดู
เล่นเกินจริงนะเราเนี่ย
เอาดูนะปีใดนี่
ปีสิบเจ็ดครับ
นิวเชฟปีสิบเจ็ดครับนะแต่งเสด็จครับพี่น้อง ห้องเครื่อง เอ เอส นะอันนี้เจ้าของเก่าเขาบอกว่าแต่งมาหกหกแสน
อืม
นะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็อย่าไปว่าเจ้าของเก่าแต่งมาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้นะถ้าใครชอบก็ซื้อแค่นั้นเอง
ครับ
นะเจ้าของเก่าเขาบอกว่าแต่งมาหกแสน
อืม
นะพี่น้องคิดเห็นว่ายังไง อันนี้ไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ด่ากันนะนะกับของแน่นๆแบบนี้ค่างวดเดือนละหกพันบาทตลอดสัญญาเอาไปประดับบารมี
โอ้โห โคตรสุดอะครับ
นะเจ้าของเดิมก็โทรมาด้วยไอ้เสมฝากดูแลเอ่อลูกรักด้วยนะ <laughs> พอเอารถมาแล้วไลน์มาบอกว่าฝากดูแลลูกรักด้วยนะมันอ่ะ
คือสีรักแห้งเนาะ
เออรักแห้งรักแห้ง
แต่มันจำเป็นมันก็ต้องขายจริงๆแหละครับ
คนเราก็เหมือนกัน
อืม
นะถ้าสมมุติว่าไอ้เสมเนี่ยจำเป็น
ต้องขายเมีย
เออจำเป็นต้องขายระหว่างเมียน้อยเมียหลวง
ครับ
อ่ะก็จำเป็นต้องขาย
เมียหลวง
เมียหลวงก่อน <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวกูก็กลับบ้านไม่ได้ <laughs> มันไม่มันก็จำเป็นครับบางทีเงินทองหรือว่าของแต่งของโชว์มันเป็นของนอกกายเหมือนทองเหมือนแหวนเหมือนทุกอย่างถ้าเราจนหรือว่าถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะเพื่อเอาเงินนั้นไปรักษาลูกเพื่อเอาเงินนั้นไปให้พ่อให้แม่เราจะจำเขาก็ต้องจำเป็นจะต้องรักษาชีวิตของคนในครอบครัวไว้นะสิ่งที่จำเป็นกว่าสิ่งนี้มันสามารถเขาเติบโตเมื่อไหร่เขาฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่เขาก็ค่อยไปหาซื้อมันใหม่เขาก็ต้องตัดใจครับพี่น้องแม่นปะ
แม่นครับ
เออว่าจะไปต่อราคาเพราะใส่นกไปฮอดปุ๊บตาแดงไห้ก่อนเลยต่อบ่ลงเลยโอ้โหเออไปเบิ้งไทยบอกว่ามีริ้วรอยจะไปต่อราคาสักห้าพันเผื่อค่าทำสี
เออ
ไปถึงปุ๊บต่อราคาไม่ลง <laughs> สุดท้ายก็ต้องซื้อครับนะซื้อช่วยด้วยนะแล้วของแต่งโคตรคุ้มเลยงวดเดือนละหกพันบาทตลอดสัญญาชุดแต่งเต็มระบบสุดในประเทศไทยฟรีดาวผ่อน
ครับผม
หกพัน ตลอดสัญญาและที่สำคัญปีแรกเอาไปผ่อนเท่าไหร่นะ
สี่พันบาท
ปีแรกผ่อน สี่พัน ค่าซ่อมเท่าไหร่เดือนละหมื่น
น่าจะสองหมื่น
<laughs> นั่นตอนแรกเขาก็จะซื้ออยู่ <laughs> หยอกหยอกรถไม่มีปัญหานะโคตรสุดบอยก่อนใครได้ไป
อยู่ อยู่ที่คนดูแล
ใครได้ไปอยากบอกคำเดียวว่าคุ้ม <laughs> คำเดียวเลย
คุ้ม
คุ้มเออคำเดียวเอาวิธีการจอง add ไลน์เอาที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว